สวัสดีครับ สมาคมคนรักการพูดคุย เนื่องด้วยที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่มีเกมที่มี setting อยู่ในญี่ปุ่นออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น Ghost of สวัสดีครับ Rise of สวัสดีครับ หรือการมาของ Assassin สวัสดีครับ ซึ่งเกมเหล่านี้ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าเลือดซามูไรและวิถีบูชิโดของผมนั้นตื่นขึ้นมาทั้งๆที่ผมเป็นลูกหลานคนจีน
Years ago, I was Chinese. Now, I'm a naturalized Japanese.
และด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผมโหยหาเกมที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้กลับไป setting ญี่ปุ่นยุคกลาง ยุคที่ญี่ปุ่นยังใช้ดาบคาตานะคู่ คุไนหอกควง และปืนยิงเทอร์ไมต์ และเกมนั้นก็คือ The Finals เกมยิงมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง เพราะคุณไม่ใช่บุคคลที่ สาม ในความสัมพันธ์ของใคร เกม Free to Play พัฒนาโดย Embark สตูดิโอที่ถ้าเกิดทุกคุณจำได้ ที่มาของสตูดิโอนี้จะทำให้คุณตั้ง ตารอคอนเทนต์ใหม่ๆ โดยก็อย่างที่รู้กัน เกมนี้เป็นเกมที่ทำลายได้แทบทุกอย่างในเกม และไม่ใช่แค่ทำลายเอาคู แต่เพื่อทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นหรือยากขึ้นในเกมนี้ได้ ผมชอบการทำลายภายในเกม เพราะไม่สามารถทำในชีวิตจริง และใช่กราฟิกอลังการงานสร้างจาก Unreal Engine 5 โดยในเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นผู้ท้าชิงในรายการ The Finals เกมโชว์ในปี สองพันหนึ่งร้อย หรือก็คือปราสาททาเคชิแต่ยิงกัน เพื่อชื่อเสียงเงินทองที่คุณและเพื่อนร่วมทีม ถ้าคุณมีเพื่อนต้องสู้เพื่อให้ได้มา โดยตอนนี้เกมก็มาถึง Season 3 แล้ว และมาในธีมญี่ปุ่น เข้ากับช่วงนี้มาก โดยอัปเดตนี้มีอาวุธและอุปกรณ์ใหม่เป็นธนู recurve หอก เครื่องยิงเทอร์ไมต์และของโปรดของผมดาบคู่ที่พอใช้แล้วจิตวิญญาณของผมก็ลุกโชน
<laughs>
เอ้ย เอ้ยไอ
มีคนสองคนอยู่กำลังแบบดวลแบบดวลดาบกันนะผู้ชนะโดนปืนยิง
และนอกจากนี้ยังมีแผนที่สุดสวยงามเกียวโต หนึ่งห้าหกแปด ที่แผนที่สวยงามจนไม่กล้าทำลาย แต่คุณก็รู้นี่ The Finals ทุกอย่างมีเกิดก็มีระเบิด และยังมี Battle Pass ที่แบบ นี่เรามีกระเป๋าโมเอะน่ารัก
ได้เป็นได้เป็นเชฟเลย
เออ เย
เรื่องสิบหก้ได้กลายเป็นเชฟ
ใช่ มันจะกลายเป็นเชฟซูชิ
มีมีดด้วย skin skin มีดอะ
ใช่ skin มีดเหล็ก
skin มีดเป็นมีดมีดชื่อว่าคุณคุณธรรมทั้งสาม
<laughs> ไม่ทำครู
อุ้ย
นี่
ใช่หรือไม่โอ้ชื่อเดียวกันเลยเดี๋ยววันเดอร์เลอร์
เรียบร้อยคุโร
ใส่หมวกโรนินแบบหมวกโรนินแบบมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
คุโรซาวะถูกใจสิ่งนี้ นี่ดาบคู่ ถ้าเกิดเราปลดล็อก Battle Pass เราจะได้สิ่งนี้
ไอ้ skin ไอ้ skin นี่คิดว่าแบบหลุดมาจากเกมซามูไรจริง โอ้โห
<laughs> นี่โคตรเบียโอ้ยบาดมือบาดมือ
เฮ้ยทำไม เท่จริงเมื่อวานผมเจอโรนินตัวเนี้ยถือเลวิสไล่ยิงผม
<laughs> ก็ถ้าเขามีปืนเขาก็คงใช้แหละ
เป็นคน ธนูแบบเขาเลยนะ ของทำมืออะ
ซากุระ ใช่
ไอไอวิกวิกอันที่สามมันอะไรวะ <laughs>
Hello look at me ใครๆก็อยากได้ทรงผมอนิเมะ waifu
สีหน้าตัวละครบอกทุกอย่างอุ้ยเป็นไตถ้ามีห้าสีแล้วมีห้าท่าจะตลกมาก
นี่ <laughs> มันจะไม่มีอะไรญี่ปุ่นไปกว่านี้ฮะ
นักรบ นักรบแห่งคุณธรรม
เอ้ย มันมัน
เฮ้ยอะไร
มันรี มัน reload กระสุนด้วยการเอาที่แกะสลักมาแกะแม็ก
ห้า <laughs>
<laughs> เท่สัตว์
สมกับเป็นทีมพัฒนาที่ผมรู้จัก
<laughs> แล้วก็มีนี่ หากคุณรู้สึกว่าหอกของคุณยังแรงไม่พอก็ลองงู
ต้องมีงู
งูเขียวหางไหม
ต้องมีงู งูเขียวเลยเหรอ
เออ จะได้ติดพิษไง ติดพิษ ติด poison <laughs> แต่ว่านะ
<laughs> เฮ้ย
เป็นอนิเมะเลยอะ
ทำไมกลายเป็นทำไมทำไมกลายเป็น cel shade character
<laughs> นี่ definitely not Gundam Real Robot Blade
เรียวโรบอทเบด <laughs> ชื่อมันจะประชดชีวิตขนาดนี้ไม่ได้มันเหมือนมันเหมือนแรม อาร์ จี บี มากกว่าดาบอะ
<laughs>
เชเท
นี่เป็น ไงล่ะ
The The Final Samurai ไม่ใช่ Last Samurai ด้วยนะ เป็น Final Samurai
เขาเผื่อให้คน <laughs> เขาเผื่อให้ทำคูดนี่เรามีถุงมือ เรามีธนู เรามีดาบลำแสง แล้วเราก็มี Ranger สีดำ
มันมาแต่หัววะ
คุณไม่เข้าใจหรอก และยังมีโหมดใหม่ Terminal Attack ที่ให้ผู้เล่น ห้า คนปะทะกัน ที่ระหว่างเล่นก็จะนั่งเกร็งขากันเป็นตะคริว เพราะมันเป็นโหมดที่ตึงมาก ตายแล้วเกิดไม่ได้ โดยแบ่งเป็นฝั่งรุกและฝั่งรับผัดกันรุกผัดกันรับ โดยจากการที่ผมคนที่มีปัญหาทางทักษะไปเล่นมา มันเป็นโหมดที่อาศัยทีมเวิร์กและความเชื่อใจกันในทีมสูง คุณต้องเป็นส่วนหนึ่งกับทีมและทีมต้องเป็นส่วนหนึ่งกับคุณ ยกเว้นว่าถ้าคนในทีมของคุณนั้นเก่งมาก ก็รบกวนให้เขาช่วยแบกด้วย โดยวิธีการได้รับชัยชนะ เพียงแค่คุณชนะสี่รอบจากเจ็ดรอบ คุณก็จะอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้ว ยกเว้นแต่อาหารที่กินอาจจะไม่เข้าปากนัก เพราะตอนผมเล่นก็มีทีมคอยป้อนให้ แต่ทีมก็น่ารักกันดี โดยวิธีการเล่นฝั่งบุกต้องเอากุญแจไปเสียบ เอ ที เอ็ม เพื่อดูดตังจากฝ่ายป้องกันที่ทำหน้าที่ปกป้องธนาคาร และที่ผมพูดมามันไม่ใช่ แต่พวกคุณก็น่าจะรู้ และเมื่อคุณชนะคุณจะได้ทั้งชื่อเสียงเงินทองอำนาจบารมีคนรัก ซึ่งอันนี้ไม่น่าเกิดขึ้นได้ อย่าลืมถูกประจานเพื่อโชว์ว่าคุณอุทิศชีวิตให้กับทีมหรือไม่ โหมดนี้เพิ่มเลือดไม่ได้ ดังนั้นคิดให้ดีก่อนเอาหน้าไปรับกระสุนกันนะครับ และตอนนี้ผมได้พา servant ส่วนตัวที่อัญเชิญมา เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการใช้หอก เพราะเขาคือ Lancer และเขาจะไม่ฆ่าตัวตาย เพราะผมเป็น master ที่ดี โดยเขาจะมาโชว์ลีลาการใช้หอกให้ผมดู
เริ่มเป็นของว่ะเขาเกิดใหม่กัน เดี๋ยวกลับมา
โอ้โห Destruction Destruction ทุกอย่างพังทลาย เหมือนอนาคตของผม โอเค ไป <laughs> เย้พี่ไหวดุดสายน้ำ
ผมจะกระโดดไป จะกระโดดใส่มัน <laughs> เดี๋ยวดู
ยังไงมีคนอยู่ โดดลงไปแล้วก็ควงฮะเฮ้ย อ้าวไม่ถึง ไปเร็ว มาเร็ว นั่นแหละ เฮ้ย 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 เป็นไงล่ะวงผิวเฮ้ยจะจอมยุทธมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ระเบิด ระเบิด
วิถีซามูไร
<laughs> เอออาอาเกิดอะไรขึ้น โอ้ no ฉันพักหมดแล้วเดี๋ยว
What the fuck
โอ้ my god
เราเห็นเป็นโอนี้ในยุคกลาง
อยู่ยุคกลางที่ทันสมัยดีนะครับ เอ้ย
คาถานินจา อาร์ พี จี เซเว่น
ไป นั่นไงเขาสามารถเขาสามารถชาร์จและวิ่งชนกำแพงกำแพงคอนกรีตระเบิดได้ แต่ตัวเขาไม่กันกระสุน เออไปเร็วนั่นแหละนั่นแหละนี่ เป็นไงล่ะ จู่ลงเฮ้ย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 ไม่ถึงคุณไม่ถึง คาถายังไงโคโนฮะ
อาวุธประจำตัวนินจา
มันมีเอเลี่ยนบุกโลกเนี่ย Alien Invasion active เนี่ย
ว่าเป็นยังไง
คืออะไร
นั่งอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย no ไอละเมาโดนล็อกไปอ้า
ตัวอะไรวะ
อ้า
เอลเอเลี่ยนเหรอโดนไอ้ละเหมายิง
<laughs> นั่นแหละให้ได้เฮ้ยไปเร็วเฮ้ยได้หนึ่งช่วยเพื่อนแล้วช่วยเพื่อนแล้วเฮ้ยมันมันกำลังดูดมันกำลังดูดคนขึ้นไปคุณ
ระเบิดฆ่าสองตัว ผมอยากโดนดูดบ้างอะ
ไปเร็ว เฮ้ยดูดแบบไหนเฮ้ยมาแล้วข้างบนหัวคุณข้างบนหัวคุณอ่าเฮ้ยมันกำลังทำอะไรอะคุณยานมันกำลังทำอะไรอ่า
ผมทำอะไรอยู่ครับ
ยิงอ่ะเย้ชนะ
ดู
yes ผมยังไม่เห็นพี่พี่โรนินเขาโอ้ยเขาลอยได้ด้วย <laughs> Great work
ผมไม่เห็นที่ข้างชื่อคีตะอิคุโย
หน้าคุณเหมือน Tech Support ที่ผมรู้จักมากเลย
ใช่ Indian Tech Support จริง มีรีสี่ตัว
โอ้โหเย้ไปแล้วนี่โคตรโคตรโคตรอนิมอไปแล้วแล้วเราจะกันข้างบนยังไงเนี่ย
ภาวนา
เฮ้ยเอ้ยนี่ในขณะที่พวกคุณขัดเกลาปืนชายคนนี้ขัดเกลาดาบ
เฮ้ย
นี่นี่เอ้ยเอ้ยยิงพลาดทีตายนะอ้าวโนเอ้ยไปยาริอาชิการุเอ้ยระวังปืนกลเออสวยโอ้ย
เฮ้ย
Oh no.
ชอชอที่บ้านเฮ้ย
มองหน้ากันอยู่
มาดิมาดิเอ้ยมองเร็วเอ้ยเป็นไงล่ะยาริอ่าเอ้ยเป็นของเราเย้นี่นี่สุด ยอด
Indian Tech Support
tech support ที่อ่อนแอที่สุดจากอินเดียและนั่นก็คือ gameplay ของ build meta ใหม่ยาริอาชิการุ โดยหลังจากนี้ถ้าคุณสนใจมาเป็นนักธนู ผู้ใช้หอกที่จะไม่ฆ่าตัวตาย และเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของคิริโตะ ก็สามารถมาลองเองได้ และร่วมทำลายสถานที่สุดแสนสวยงามไปด้วยกัน ถ้าพวกคุณชอบ competitive นั่งกันตูดเปียกก็ไปลอง Terminal Attack กันได้ สิ่งสำคัญเลยคือเกมนี้เล่นฟรี มาเบลซามูไรกันในเกมนี้ได้ก่อนหมดซีซั่น หรือถ้ายังไงก็ทำซูชิให้ผมกินได้ ถ้าสนใจเกมภาพสวยจนการ์ดจอกรีดร้อง ที่สามารถทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ แต่ทำลายกำแพงที่เธอสร้างไว้ไม่ได้ ก็สามารถดาวน์โหลดเกม The Finals ได้ที่ลิงก์ใน description เลยครับ ถ้าอยากไปเที่ยวเกียวโตแบบไม่อยากแตะหญ้าก็ลองที่ The Finals ได้ครับ แล้วเจอกัน